สวัสดีครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นภาคที่ 2 ครับ หรือตอนที่ 1 ในภาคที่ 2 หรือภาค 4 ครับ ต่อจาก ภาคที่ 1 ที่ได้นำเสนอไป เมื่อวันเสาร์ที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2566 ถ้าไม่ผิดครับ อันนี้ บันทึกวิดีโอให้ดูตรงบริเวณด้านหน้าของ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็น ฝั่งที่ติดกันกับ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ จตุจักรหรือหมอชิต 2 ครับ ที่เห็นตรงนี้ครับก็คือ ฝาผนังด้านหน้าเนี่ย จะมี นาฬิกาบ่งบอกเวลาครับ คลิปนี้ขอความยาวสูงสุดแค่ประมาณ 20 นาทีก็พอครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ย เปิด ใช้งานและเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2440 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยแรกเริ่มนั้นเนี่ยเปิดชานชาลาส่วนแรกเนี่ย ดั้งเดิม อยู่ที่ฝั่งชุมทางบางซื่อ ก็คือด้านขวามือครับ นี่คือ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ในกรณีฉุกเฉินเนี่ยเช่นไฟไหม้เนี่ย หรือสิ่งของตกลงมาเนี่ย จะมีทางออกฉุกเฉินอีกครับ ตรงนี้ครับ นี่เป็นรถหุ่นยนต์อัจฉริยะครับ โดยความร่วมมือกับบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เช่น เวลาไม่เข้าใจเรื่อง สถานีหรือวิธีการสื่อสารแล้วก็ น่าจะเอื้อเฟื้อกับผู้ที่พิการด้วยครับ เครื่องนี้ เขาทำการชาร์จแบตเตอรี่ในตัวแล้วก็เมื่อแบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ย ถึงคราวใช้งานเนี่ย พวกเขาเหล่านี้จะ ออกมาให้บริการแทนเจ้าหน้าที่ โดยเวลากลางค่ำกลางคืนครับ ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไร สำหรับฝั่งอาคารสถานีอาคารใหม่ ห้องจำหน่ายตั๋วเนี่ย ตั๋วในหน้าที่นี้น่าจะเป็นรถไฟทางไกล ไปทางนั้น เดินตรงไปเลยครับ <coughs> ด้านซ้ายมือก็มีครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้บริการรถไฟฟ้ามากกว่า ด้านขวามือนี่เป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ครับ ก็จะมีศูนย์อาหารร้านอาหารแล้วก็ <coughs> ร้านค้าแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เวลากลางค่ำกลางคืนแล้วครับก็ คงจะไม่ได้นำเสนออะไรมากมาย แล้วก็ ผู้โดยสารก็ยังไม่ได้เยอะครับ บางขบวนรถเนี่ย อาจจะยังมีการเปิดให้บริการและเปิดใช้งานที่สถานี รถไฟกรุงเทพหัวลำโพงแล้วก็ สถานีรถไฟสามเสนครับ ฝั่งชานชาลาดั้งเดิมที่เขาเรียกว่าฝั่งลงทางชื่อ ก็ ตรงนี้อาจจะ
ขณะนี้ได้ออกจากขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่
ไม่ใช่เวลาที่ คึกคักอะไร นะครับ
13 ปลายทางเชียงใหม่ ขอบคุณค่ะ Attention please,
ตรงนี้ครับคือ
the Special Express Train number 13 to Chiang Mai departs now.
ตรงไปเลยครับรถไฟทางไกลครับ
Thank you.
สถานีแห่งนี้ก็จะมีรถไฟความเร็วสูงนะครับ แต่ว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ย จะอยู่ที่ <coughs> ขอไปนะครับ จะอยู่ที่ชั้น 3ครับ ด้านบนนะครับ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษ
ในชั้น 3เนี่ย
เลขที่ 25 ปลายทางหนองคาย
ซึ่งต้องเข้าไป
พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข
ข้างในบันทึกครับ
2 ผู้โดยส สามารถขึ้นขบวนรถได้
ก็จะมี
ที่ประตู B
ชานชาลารองรับขาเข้าขาออก
ทางขึ้นชานชาลาหมายเลข 2 พร้อมแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู
ขบวนรถไฟ
ขอบคุณค่ะ
ที่เขาเรียกว่ารถไฟ
Attention please. The Special Express Train number 25 to Nong Khai is ready for boarding at platform number
ขนส่งมวลชน เชื่อมต่อกับท่าอากาศยาน3แห่งคือ
Passengers volunteer at departure gate
ท่าอากาศยานดอนเมืองท่า อากาศยานสุวรรณภูมิ
B platform number 2.
ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ ตะเภา
Please have your ticket ready to inspection. Thank you.
จะมี2ประเภทครับคือรถไฟฟ้าแอร์พอร์ต กับรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามที่จะเปิดให้บริการหลังปีพุทธศักราช 2570 เป็นต้นไป แล้วก็ รถไฟความเร็ว สูง ทั่วๆไปนะ จะอยู่ข้างบนครับ ตรงข้างบนเนี่ย ก็จะมีห้องปฏิบัติงานของ นายสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ตรงนี้เป็น จุดประชาสัมพันธ์ครับ ในสถานีแห่งเนี้ยรู้สึกว่าข้างบนนี้จะมีสวนอาหารครับ จะมีตู้ <coughs> สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็น ตู้จำหน่ายเครื่องดื่มชงสดพร้อมดื่ม ที่เขาเรียกว่าเตา แล้วก็ตู้นี้ครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ ตู้ตรวจเครดิตบูโรนะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ตู้ตรวจหรือประเมินผลถึงความเชื่อมั่นในการ ชำระหนี้สินถ้าไม่ผิดครับ ตรงตู้ ATM นี่ก็จะมีของธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ตู้จำหน่ายสินค้าและอาหาร ตู้จำหน่ายสินค้าอาหารและเครื่องดื่มของทางเซเว่นอีเลฟเว่น <coughs> ตู้ต่อบิลเพิ่มเติมแล้วก็ ตู้ของซันเวดดิ้งครับ แล้วก็ตู้ Easy Shop ครับ
โปรดทราบนี่คือประกาศครั้งสุดท้ายของขบวนรถด่วนเลขที่ 85 ปลายทางนครศรีธรรมราช
ตู้ของบริษัท TC Pharmaceutical จำกัด
โปรดขึ้นขบวนรถ
ที่ได้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มกระทิงแดงเป็นต้น
ทางขึ้นชานชาลาหมายเลข 8 ชานชาลาหมายเลข 8
แล้วก็ตู้ชงกาแฟครับ
Attention please.
ตู้ชงสดเหมือนกันครับแต่ว่าราคา
This is the final call for the express train number 85 to นครศรีธรรมราช At departure gate E, platform number 8, platform number 8. Thank you.
ย้ำกันอีกทีนะครับก็คือ <coughs> สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ย นับจากชื่อเดิมคือสถานีบางซื่อ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วก็ สถานีกลางบางซื่อแล้วก็ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามเมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2565 จึงส่งผลทำให้ สถานีกลางบางซื่อได้เปลี่ยนชื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ตรงนี้คือที่จอดรถครับ
เปิดทางสถานีขบวนรถไฟพิเศษ เลขที่ 25 ปลายทางหนองคาย พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข 2 ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ประตู B ทางขึ้นชานชาลาหมายเลข 2 พร้อมแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู ขอบคุณค่ะ Attention please, the Special Express Train number 25 to Nong Khai is ready for boarding at platform number 2.
นี่คือป้ายแสดงจารึกครับ เนื่องจาก โครงการ รถไฟ ชานเมืองสายสี แดง
Passenger can board the train at departure gate
ในส่วน ที่เขาเรียกว่าเป็นสีแดงเข้มนะ
B, platform number 2. Please have your ticket ready for inspection.
สายธานี รัตยานะ
Thank
ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากรัฐบาลแห่งประเทศญี่ปุ่น และนับไปว่าเป็นโครงการเชื่อมสัมพันธไมตรีและความร่วมมืออย่างดี ระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นครับ จะมี อักษรไทยภาษาไทยแล้วก็อักษรโรมันภาษาอังกฤษกับ ชุดอักษร ภาษาญี่ปุ่น กำกับเอาไว้ เครื่องหมายนี้ครับนี่คือ น่าจะเป็นองค์การ ส่งเสริมความร่วมมือ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแห่งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหน่วยงานของภาครัฐ ของประเทศญี่ปุ่น รายละเอียดดังนี้ครับ นี่ครับลักษณะโครงสร้างครับจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ จนถึงสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วก็ต่อจากสถานีรถไฟดอนเมืองถึงสถานีรถไฟรังสิต ชานชาลา ความสูง 1.10 เมตรมีอยู่ 10 สถานี นี่ครับ บริษัททั้งของประเทศไทยและของประเทศญี่ปุ่นครับ และบริษัทประเทศอื่นๆเนี่ยอาจจะมีครับ ก็ให้ความร่วมมือในการก่อสร้าง เนื่องจาก ขนาดความจุของ แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือเนี่ย มีข้อจำกัดครับ การบันทึกในตอนนี้ อาจจะ ต้องให้เวลาเพียง 20 นาทีก็พอครับ เดี๋ยวมี ตอนหน้าและภาคต่อๆไป นี่ครับ ตู้ ATM แล้วก็ ตู้จำหน่ายสินค้า อย่างเช่นอาหารและเครื่องดื่ม มีจุดนัดพบด้วยครับ ตอนเนี้ย อาจจะ ดูแล้วไม่มีสีสันเท่าไหร่นะครับ ต้องมีเวลาให้ในการบันทึกครับ แล้วตรงนี้เป็นจุดที่นั่งครับ คือมันจะมีข้างบนด้วย แต่ข้างบนเนี่ย มันเป็นจุดที่นั่ง เพื่อเตรียมรอที่จะขึ้นขบวนรถไฟ ในส่วนของรถไฟทางไกลแม้แต่รถไฟความเร็วสูงก็น่าจะมีด้วย ก็คือ เมื่อท่านใช้บริการหรือโดยสาร ขบวนรถไฟที่ท่านได้เลือก ท่านซื้อบัตรโดยสารแล้วเนี่ย ต้องดำเนินการรอ นั่งรอ 20 นาทีก่อนที่ ขบวนรถจะออก สมมติว่า วันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นะ ท่านได้ขึ้นรถไฟออกจากสถานีเนี่ย ไปลงที่สถานีจังหวัดแห่งหนึ่งโดยที่ไม่ได้บอกไว้ครับ
โปรดทราบขณะนี้ได้เวลาออกของขบวนรถด่วนเลขที่ 85 ปลายทางนครศรีธรรมราช
จะออกจากสถานีแห่งนี้เวลา
ขอบคุณค่ะ
21 นาฬิกา
Attention please, the express train number 85 to นครศรีธรรมราช
ก็คือเวลา 20:40 น. ท่านจะต้องไปนั่งรอครับ
departs now.
นั่งรอในลักษณะที่นั่งแบบนี้ครับ แต่คิดว่าเอาจริงๆแล้วน่าจะอยู่ข้างบนนี้ครับถ้าไม่ผิด เพราะไม่เคยใช้
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่ 25 ปลายทางหนองคาย พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข 2 ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ประตู B ทางขึ้นชานชาลาหมายเลข 2 พร้อมแสดงตั๋วโดยสารก่อนทาง
ตรงนี้น่าสนใจครับ ถึงแม้ว่าจะมีป้ายบ่งบอกอะไรต่างๆเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องราวของรถเมล์
ขอบคุณค่ะ Attention please, the special express train number
หัวลำโพงให้ สักหน่อยครับ
25 to Nong Khai
รถเวียนหัวลำโพงนะ นั่นหมายถึงบริการรถ โดยสาร
is ready for boarding platform number 2.
ไม่ประจำทาง
Passenger can board the train at departure gate B, platform number 2.
แต่เริ่มให้บริการรับส่งผู้โดยสาร ระหว่าง
Please
สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงกับสถานี
Thank you.
กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ บางซื่อครับ ซึ่งก็คล้ายคลึงหรือไม่ต่างอะไรเมื่อเทียบกับ รถโดยสารรับส่งระหว่าง ป้ายรถโดยสารที่ท่าอากาศยานดอนเมืองสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกลับสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองอะไรทำนองนี้ที่เขาเรียกว่า Airport Shuttle Bus ครับ ซึ่ง การเดินทางก็จะต้องตรงไปนี่ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ มันก็จะมี ประตู ให้ทำการ ประตูรับส่งครับ แล้วก็จะมีป้ายบ่งบอกตามนี้ครับก็ มีเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการ เปลี่ยนการแจ้ง เที่ยวรถที่จะต้อง เดินทางออกจากสถานีหรือกลับเข้ามาที่สถานีนี้ครับ นับตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2566 ต้นมานะ สถานี รถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะ ถูกจำกัดในการให้บริการก็คือ เหมาะสำหรับรถไฟขบวนรถธรรมดาแล้วก็รถไฟชั้นขบวนชั้น 3 ก็รถไฟเพื่อการท่องเที่ยวแล้วก็รถไฟชานเมือง สายอื่นที่เคยให้บริการที่หัวลำโพงครับ อย่างเช่นขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษ ก็ต้องมา เปิดให้บริการที่สถานีแห่งนี้แทนครับที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ตรงไปเนี่ยมันจะมีร้านดังกิ้งครับเป็นร้านโดนัทชื่อดังครับ แล้วตรงไปเนี่ยก็จะมีรถไฟชานเมืองครับก็คือรถไฟฟ้า ชานเมืองสายสีแดงอ่อนกับสายสีแดงเข้ม หรือที่เขาเรียกว่าสายนครวิถีกับสายสถานีรถไฟฟ้า ก็คือตรงนี้ครับ นำเสนอไปแล้วครับเมื่อวันที่ในช่วงวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2566 ถ้าไม่ผิด ที่สถานีแห่งนี้ มีศูนย์อาหารเพื่อให้บริการแก่ ผู้โดยสารและผู้ใช้บริการชั้น 4 ครับ แนะนำให้ใช้ลิฟต์ครับ ตรงนี้ครับคือ น่าจะเป็นสาย ตอน สายที่จะไปจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เขาเรียกว่าสายตะวันออกเฉียงเหนือ อะไรทำนองนี้ครับ ไม่ใช่ครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะ อธิบายดูครับ ตรงนี้ครับเป็นขบวนรถไฟสายเหนือครับ ยกตัวอย่างครับก็คือ ป้ายที่เขาบอกว่าชานชาลาที่หนึ่งนะ ไปจังหวัดภาคเหนือที่เขาเรียกว่ารถไฟสายเหนือก็จะมีขบวนสมมตินะครับตามที่เห็นครับก็คือขบวนเลขที่13วิ่งด้วยรถขบวนด่วนพิเศษปลายทางที่สถานีรถไฟเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ เวลาเดินทาง 20:05 น.ครับก็คือ สมมตินะครับ วิธีใช้พื้นที่เนี่ยก็คือ รถไฟเข้าออกเวลา 20:05 น.ครับก็คือ ตั้งแต่เวลา 19:45 น.ถึง 20:05 น.ครับ ท่านจะต้อง มานั่งรอตรงนี้ครับพอ 20:05 น.แล้วเนี่ย รถไฟจะต้องออกจากสถานีนี้แหละ
โปรดทราบนี่คือประกาศครั้งสุดท้ายของขบวนรถด่วนพิเศษ
ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไป
เลขที่ 25 ปลายทางหนองคาย
ใช้บริการหรือโดยสารครับ
โปรดขึ้นขบวนรถที่ประตู B ทางขึ้นชานชาลาหมายเลข 2 ชานชาลาหมายเลข 2 ขอบคุณค่ะ Attention please, this is the final call for the Special Express Train number 25 to Nong Khai
มาตรการ รักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดเนี่ย เวลาจะเข้าสถานีเนี่ยมันก็จะมี
at departure gate B,
ประตูคัดกรอง ครับ
platform number 2, platform number 2. Thank you.
อันนี้คือจุดนัดพบครับ แล้วตรงนี้ครับ ประตูทางออกครับ เมื่อท่านออกจากอาคารแห่งนี้เนี่ยท่านก็ต้องเดินทางไปที่ อาคารและชานชาลาฝั่ง ที่เขาเรียกว่าฝั่งที่ <coughs> สืบทอดมา จาก สมัยที่ใช้ชื่อว่าชุมทางบางซื่อ แล้วก็จะมีทางไปห้องโถงทางครับ ตรงไปดีครับ แล้วก็จริงๆแล้วมีห้องน้ำดีครับมีห้องน้ำ คุณสุภาพบุรุษแล้วก็คุณสุภาพสตรีแล้วก็จะมีถังขยะครับ ถังขยะต้องทิ้งชัดแจ้งได้ครับตามนี้ครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำสำหรับ ผู้พิการหรือผู้ทุพพลภาพ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัย กรุณาดูแลบุตรหลานเป็นกรณีพิเศษ และอย่าให้บุตรหลานอยู่ตามลำพังโดยไม่มีผู้ดูแล ขอบคุณครับ Dear passengers, for the safety, please take care your children and don't let your children be alone without supervision. Thank you.
จะมีตัวอย่างครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ทิ้งท้ายตรงที่ ป้ายที่เป็นตัวเลขสีเขียว แสดงว่าที่เป็นสีเขียวนี่เป็น รถไฟที่จะเดินทางไปกับระหว่างกรุงเทพมหานครกับ สถานีรถไฟที่อยู่ในจังหวัดภาคตะวันออก ก็ตามนี้ครับ ที่ปรากฏก็คือขบวนเลขที่133ให้ดูป้ายนะครับ ให้ดูป้ายนะครับ ให้ดูป้ายนะครับ ขบวนเลขที่133เป็นขบวนรถเร็วเนี่ย ปลายทางไปถึงสถานีรถไฟหนองคายจังหวัดหนองคาย เวลาเดินทาง 21:25 น.ให้ดูป้ายนะครับ ตอนหน้าจะนำเสนออีกครับ ด้วยความขอขอบพระคุณ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมในใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ